นี่ครับจันโกเมนนะครับ หกร้อยห้าสิบโอ้ มีลูก นี่เลย อันนี้เลี้ยงนานยังครับจันโกเมนนี่
นานค่ะ
ถึง
ปีกว่า
โอ้ปีกว่าแล้วอืม หกร้อยห้าสิบ
กอใหญ่ก็มีนะ
อะไรนะครับ
กอใหญ่ก็มี
โอ้ไปดูกอใหญ่ครับนี่ อันนี้กอใหญ่ เป็นตั้งแม่ใช่ไหมครับ โอ้สวยงามมากจันปู นี่ครับกอใหญ่ จันโกเมน โอ้สวยงามมาก โอ้โหมีกี่ต้นนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้มีอยู่ห้าต้นครับกอใหญ่ จันโกเมน สวยงามมาก กระถางนี้ หนึ่งร้อยบาทนะครับจันโกเมน ทางนี้แปดสิบบาท ครับกระถางนี้ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ จันโกเมน ครับ แก้วหน้าม้า กระถางใหญ่นี่เท่าไหร่ครับแก้วหน้าม้าโบราณใช่ไหม
ไซส์นี้กระถางนี้หกร้อยค่ะ
โอ้กระถางนี้หกร้อย อืม แก้วหน้าม้า มีกี่ใบเนาะหนึ่งสองสามใบ เดี๋ยวไปดูอีกกระถางหนึ่งเป็นแก้วหน้าม้าโบราณเนาะ
ค่ะ
ครับ กระถางนี้สองใบห้าร้อย อืม สองใบห้าร้อยอืม อันนี้กระถางเล็กเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อย ครับ ขยายพันธุ์ด้วยไข่นะครับแก้วนาม้า นี่ครับต้นเล็กๆทางนี้หนึ่งร้อย เอาแล้วกระถางนี้แล้วครับแก้วนามา
อ๋อกระถางนี้ไม่ได้ขายค่ะกระถางนี้เป็นแม่พันธุ์
อ๋อ เป็นแม่พันธุ์นะครับนี่แก้วนามา สี่ใบ
คือหลังใบแดง
โอ้ ครับครับครับ อ๋อมัน โบราณมันจะออก สีทองทองใช่หนึ่งใช่ไหมครับ
เขาเขาจะใบใหญ่กว่าค่ะจะ
อ๋อ
คล้ายๆกับแก้วสารพัดนึกแต่แก้วสารพัดนึกกระดูกจะชัดกว่า
อ๋อคล้ายๆคล้ายแก้วสัตว์พัดตึกโอ้
จะขาวจะชัดกว่า
ข้างล่างมันจะเป็นแบบสีม่วงเนาะ
ค่ะ
ทุกทุกอันเลยใช่ไหม
ค่ะ พอใบเริ่มแก่เขาถึงจะเป็นสีเขียว
อ๋อ ลำต้นเหมือนพญาจงอางเลยเนาะ
ถ้าถ้าพญาจงอางหน้าใบเขาจะเรียวกว่า
แต่ลำต้นเหมือนเลยนะ นี่ครับพญาจงอาง ลำต้น โอ้คล้ายกันมากเนี่ย เออดู อันนี้แก้วหน้าม้า ลำต้น อืม ครับ
ใบเขาสามารถใหญ่ได้กว่านี้ค่ะแก้วหน้าม้าจะใหญ่
โอ้แก้วหน้าใบจะใหญ่กว่านี้เนาะ
ใบใหญ่ ใช่ค่ะใหญ่ได้กว่านี้เหมือนบอน
อืมแก้วหน้าม้าโบราณ ไปดูบรรยากาศในร้าน โอ้มี อยู่อำเภอแคนดงใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะแคนดง
โอ้ นี่ครับ เอาเบอร์โทรไหมครับเผื่อมีคนสนใจ
ได้ค่ะ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหกสอง
แปดหกสอง
หนึ่งสามหกสามค่ะ
หนึ่งสามหกสามนี่ครับแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับผม อยู่อำเภอแคนดงนะครับนี่ครับบรรยากาศในร้าน
ครับก็มาถึงแล้วนะครับ สนามบิน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะครับ อยู่เขตอำเภอสตึกนะครับ อยู่ห่างจาก ตัวเมืองบุรีรัมย์ประมาณสามสิบกิโลนะครับ นะครับ เราจะขี่ มอไซค์ชมวิวเข้าไปนะครับ ไปกันเลยครับ ครับก็มาถึงด้านหน้าแล้วนะครับ นะครับ จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ นะครับบรรยากาศด้านหน้าของสนามบินบุรีรัมย์นะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนผู้โดยสารเท่าไหร่นะครับ นะครับ นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับท่าอากาศยานบุรีรัมย์นะครับ นะครับเข้ามาด้านในเลยนะครับ บรรยากาศ ข้างในนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ